สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยกันเช่นเคยนะคะ เนื้อหาในวันนี้ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คืออาการคัดลายมือนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ แต่หลังจากนี้นะคะก็จะเป็นการทำใบงานต่อเนื่องนะคะ ซึ่งวันอังคารให้เด็กๆมาโรงเรียนนะคะ รีบมาในช่วงเช้าเลยเนาะ คุณครูจะได้แจกใบงานนะคะ แล้วก็เด็กๆจะได้มีใบงานกลับไปทำเนาะ เพราะว่าต่อไปหนูจะต้องทำในใบงาน แล้วก็ถ่ายภาพใบงานนะคะ ส่งในอัลบั้มแทนการทำในแบบฝึกหัดเนาะ อ่า อย่าลืมมารับนะคะ ใบงานที่โรงเรียนกันทุกคนด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆทำนะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกค่ะ เปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษาไปเลยนะคะ ให้เด็กๆคัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านเนาะ อ่ะ เรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ วิถีชีวิตไทยกำหนดไว้แต่โบราณ นำเรื่องเก่ามาเล่าขานให้ลูกหลานได้รู้ไว้ พิธีกรรมมีต่างๆ รู้ไว้บ้างเป็นกำไร ชีวิตหมุนเวียนไปตั้งแต่เกิดจนถึงตายนะคะ คัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆอ่านนะคะ บทร้อยกรองบทนี้นะคะ แบบที่คุณครูอ่านเมื่อกี้เลย อ่านแล้วก็อัดคลิปนะคะของตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูเนาะ คุณครูจะรอฟังนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงเป็นยังไงกันบ้างนะคะ รอเรือให้ชัดเจน เว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ อ่า ทำเสร็จก็อย่าลืมถ่ายนะคะ ที่เราคัดลายมือลงในอัลบั้มตัวเองด้วย แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปอัดเสียงการอ่านนะคะ บทร้อยกรองบทนี้ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ส่งในไลน์ส่วนตัวครูด้วยนะคะ โอเคเนาะ เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ